สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของเดือนกันยายนนะครับเป็นช่วงครึ่งหลังเนาะกับในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสลับตัวตนของตัวคุณเองได้ไพ่3ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้9ไม้2ดาบ ไพ่ The Empress Seven of Swords แล้วก็เป็นไพ่4เหรียญ Eight of Swords 7เหรียญไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่วงล้อแห่งโชคลาภอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The High Priestess ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับได้ไพ่ Page of Wands เกิดขึ้น Page of Wands นี้นะครับแปลว่าคุณอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการคิดการตัดสินใจทำอะไรอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปเด็กถือไม้เนี่ยแปลว่ามี passion ในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจแต่จะไม่ได้แบบเหมือนกับพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็วจนเกินไปเป็นการที่เหมือนกับประคับประคองความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของ passion ไปทีละเล็กทีละน้อยถ้าคุณทำได้แบบเนี้ยมันถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับมันอาจจะเหมือนกับไม่ได้เป็นอะไรที่พุ่งทะยานไปอย่างรวดเร็วแต่มันเป็นการคิดการวางเป้าหมายไปแบบอนาคตอ่ะเหมือนเราอ่ะทำตัวเหมือนเด็กนะครับแปลว่ามองอะไรที่ยังแบบไม่ได้เติบโตพัฒนาไปข้างหน้าแบบรวดเร็วในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้เพราะว่าครึ่งเดือนหลังนี้มีดาวถอยหลังทั้งหมด3ดวงนะเข้ากับประมาณ5เรือนชะตาทำให้เกิดความรู้สึกที่ติดขัดแล้วก็ไม่ไปต่อแต่ถ้าเรายังมีความคาดหวังเล็กๆอยู่คือคำว่าความหวังแล้วกันเพราะว่าความหวังมันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งเล็กๆอะที่เรายังประคองไปได้อะมันก็ยังจะสามารถเติบโตแล้วก็มีการพัฒนาไปข้างหน้าได้แต่ถ้าเกิดเรามี passion ที่ยิ่งใหญ่จนเกินไปมันอาจจะเราทำให้เกิดความรู้สึกคาดหวังสุดท้ายมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราหวังเอาไว้มันอาจจะมีความรู้สึกที่เป็น negative ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทำเป็นเด็กถือไม้เนี่ยแปลว่ายังมีไฟในการที่จะไปข้างหน้าแต่ มันเป็นการที่ควบคุมสถานการณ์มันก็ยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณมี passion มากเกินไปคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ผิดหวังได้จากไพ่ Nine of Wands เกิดขึ้น Nine of Wands บอกว่าถ้าเรามี passion น้อยมันจะทำให้เราสามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้แต่ถ้าเรามี passion มากมันจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็แบกภาระกับในเรื่องของความรู้สึกความคาดหวังสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันอาจจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งตรงกันข้ามอะไรที่มันเป็นความคาดหวังคุณต้องพยายามละทิ้งมันไปนะครับอย่าไปจดจ่อกับมันเกินไปนะครับเราก็ต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกกับตัวเราเองให้มากขึ้นเพราะบางทีแล้วอ่ะสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะยังดูเหมือนกับไม่ชัดเจนมีไพ่สองดาบเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะการงานนะครับเป็นภาวะของการเงินแบบนี้มันอาจจะยังดูเหมือนกับไม่ค่อยเป็นใจแล้วก็ยังถือว่าเราต้องประคองความรู้สึกในสิ่งต่างๆเอาไว้แล้วก็พยายามอย่าคาดหวังว่ามันจะดีเกินไปนะครับแล้วก็อย่าคาดหวังว่ามันจะเลวร้ายเกินไปมันยังประคองไปได้ถ้าเรายังรู้สึกที่จะ ปล่อยวางกับความเป็น negative แบบนี้นะครับเพราะก้าวไม้บางทีมันอาจจะจนในลักษณะของความรู้สึกของตัวเราเองหรือแบบเรามี passion เยอะเราหวังไว้เยอะแต่สุดท้ายมันทำอะไรไม่ค่อยได้ไงมันก็เลยทำให้เรารู้สึก fail แล้วก็นอยนะแล้วก็รู้สึกว่ายากลำบากนะเพราะว่าเราแบบหวังเอาไว้เยอะเกินไปดังนั้นเนี่ยอย่าหวังอะไรมากเกินไปในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับเราอาจจะต้องประคองความรู้สึกของตัวเราไปสักพักหนึ่งมันอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนอยู่มีไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้น บางทีเราก็ต้องมีกลยุทธ์มีแผนสำรองกับการวางกลยุทธ์นิดนึงเพราะในช่วงนี้ชาวกรกฎอาจจะยังต้องใช้ การรับมือนะครับกับภาวะในเรื่องของการเงินการงานเศรษฐกิจสิ่งต่างๆนะครับการลงทุนอะไรแบบนี้ต้องมีระเบียบมีแบบแผนนิดนึงกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ7ดาบมันแปลว่าภาวะของความที่ยังต้องตื่นรู้กับในเรื่องของสถานการณ์แล้วก็วางแผนนะครับคือไพ่7ดาบในทางที่ดีแปลว่าการวางกลยุทธ์การวางแผนกับในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆเช่นถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการงานเราก็ต้องพยายามวางแผน เราต้องแบบมีแผนหลายๆแผนนะเช่นมีแผน A แผน B แผน C แผน A ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น B แผน B ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น C แบบเนี้ยเป็นต้นส่วนการเงินก็คือทำ money management ทำ money management แปลว่าอะไรคือเอาง่ายๆอาจจะมีการเจาะลึกมันอาจจะดูแบบใช้เวลาแต่ถ้าเกิดเราสรุปออกมาคือทำรายรับรายจ่ายนะครับเอาง่ายๆคือทำรายรับรายจ่ายนั่นแหละคุณก็ต้องพยายาม ทำตรงเนี้ยให้ได้เพื่อเราจะได้รู้ว่าโอเคเงินที่เราจะต้องแบบออมในอนาคตคืออะไรเงินที่เราจะต้องแบบใช้จ่ายคืออะไรเงินที่เราจะต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างอะไรที่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นนี่คือสิ่งที่คุณต้อง manage นี่คือเขาเรียกว่า money management นะครับประมาณนี้นี่คือแผนการการวางกลยุทธ์แบบคร่าวๆที่ผมให้แนะนำและไกด์ไลน์กับตัวคุณก็แล้วกันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์มันยังดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจกับในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่าในเศรษฐกิจตอนนี้ถึงแม้การประกาศของ GDP ของอเมริกาหรืออะไรแบบนี้นะครับเข้าสู่ภาวะ recession ก็จริงแต่ว่ารัฐบาลของอเมริกาต่างๆอาจจะยังไม่ได้ยอมรับว่าเกิด recession จริงๆ recession ก็หมายถึงภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับจริงๆมันจะเป็นลูกโซ่ที่ต่อมาจนถึงประเทศไทยได้ด้วยนะครับเพราะว่าการลงทุนของโลกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายโลกเราก็ได้รับผลกระทบกันไปต่างๆตอนนี้มีความตึงเครียดกับการมี เขาเรียกว่าอะไรนะความตึงเครียดระหว่างจีนกับ ไต้หวันอีกใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องสุ่มเสี่ยงอีกต่อการที่จะมีปัญหาเศรษฐกิจตามมาภายหลังนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแหละอย่างน้อยก็เขาเรียกว่าเหมือนกับ chipset นะครับของพวกมือถือต่างๆหรืออะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะมีการแบบเซมิคอนดักเตอร์อาจจะมีการขาดแคลนแล้วทำให้เกิดปัญหา ลุกลามบานปลายไปทั่วโลกนะครับดูเหมือนไกลตัวแต่ตามจริงมันใกล้มากเลยนะเพราะ chipset ตัวเนี้ยมันคือสมองกลอันนี้ขออธิบายในเชิงเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์แล้วก็การเงินนิดหนึ่งเพื่อให้คุณแบบ เต็มตัวรับมืออย่างนี้นะครับนะก็หมายถึงว่าเราก็พยายามดูทิศทางของโลกไปด้วยบางทีเนี่ยเขาตีกันเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะแต่ประเทศไทยเราได้รับผลกระทบแน่นอนถึงแม้นะครับเหมือนรัสเซียยูเครนอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยแต่ภาวะน้ำมันขึ้นด้วยทั้งที่ตามจริงเราไม่ได้รับน้ำมันจากรัสเซียหรือยูเครนเลยแต่เรากลับได้รับผลกระทบไปทั่วโลกเพราะว่าอะไรครับเขาพอเวลารัสเซียยูเครนตีกันปุ๊บเนี่ยน้ำมันขึ้นใช่ไหมครับทั่วโลกเนี่ยที่เขาไม่เกี่ยวเนี่ยเขาก็ยังมีปัญหาตามมาภายหลังเลยแล้วภาวะของจีนกับไต้หวันเนี่ยที่ใกล้ตัวเรามากกว่าก็คือ เป็นเอเชียนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ก็คือสมองกลอัจฉริยะก็คือพวก chipset ต่างๆแบบเนี้ยมันมีผลนะ เพราะว่าไต้หวันเนี่ยเป็นผลิต chipset เป็นอันดับหนึ่งของโลกที่ส่งให้กับอเมริกาก็คือ Apple นะครับบริษัท Apple ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ Microsoft อีกมันก็มีหลายอย่างนะดังนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบแน่นอนดังนั้นคุณก็ต้องวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้รัดกุมนะครับและมองไปในอนาคตอย่ามองไปในช่วงของวิกฤตแบบนี้วิกฤตเนี่ยทุกอย่างมันมีทางออกอยู่แล้วอยู่แค่ว่ามันจะช้าหรือเร็วเหมือน พวกไวรัสระบาดเนี่ยก็เห็นไหมครับมันก็รับมือพอได้แล้วเห็นไหมตอนนี้ถึงแม้มันอาจจะช้านิดนึงแต่ยังไงเราก็ต้องมองไปในอนาคตข้างหน้าเพราะถ้าเกิดคุณมองใกล้ๆคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับเป็นกังวลวิตกต่างๆชาวกรกฎเป็นดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ก็จะมีความเซนซิทีฟง่ายอยู่แล้วเนาะมีไพ่ใบนี้คือ The High Priestess คือไพ่ของความเซนซิทีฟอยู่แล้วมันก็เลยมารวมกันก็เลยทำให้มีความ super sensitive นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องปล่อยวางความรู้สึกพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจผมอธิบายไปเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอันนี้แล้วแต่นะครับแต่อยากให้เข้าใจว่า กลไกของทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับตัวคุณนะ ถ้าคุณจะปิดหูปิดตาคุณอาจจะอยู่บนโลกใบนี้ลำบากนะครับเหมือนกับไพ่ใบนี้คือ Eight of Swords เพราะคุณไม่รู้อะไรไง คุณก็ต้องพยายามหาความรู้ติดความรู้เข้าไปกับตัวเองให้มากเราจะได้ทันโลกเราจะได้มองการไกลไม่งั้นเราก็จะย่ำอยู่กับที่บนโลกใบนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วเหลือเกินคุณอาจจะถูกทิ้งไว้อย่างเจ็บปวดนะครับอย่างข้างหลังอย่างเจ็บปวดเพราะคุณไม่รู้จักการเปลี่ยนแปลงเราไม่รู้จักการปล่อยวางและก็ไม่รู้จักการติดอาวุธดังนั้นติดอาวุธซะแล้วคุณจะรู้นะครับว่าบนโลกใบนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีจากวงล้อแห่งโชคลาภแปลว่าคุณยังจะมีลาภมีผลได้ถ้าเรายังมีการตื่นรู้การเข้าใจและการเปลี่ยนแปลงจากไพ่วงล้อแห่งโชคลาภนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของตัวคุณเองนะครับขึ้นไพ่4เหรียญอาจจะต้องเก็บหอมรอมริบเรื่องการเงินนิดนึงนะครับอาจจะยังอยู่ในภาวะของความ การใช้เงินที่โอเคอยู่มันอาจจะไม่ได้ติดขัดเพราะว่าไพ่4เหรียญไม่ใช่ไพ่5เหรียญเนาะ5เหรียญอันนั้นขาดแคลนแต่ไพ่4เหรียญเนี่ยแปลว่าแค่ติดขัดเล็กๆแต่ก็ยังถือว่ายังพอไปได้ยังมีสภาพคล่องได้เพราะว่ามีไพ่7เหรียญมาอยู่7เหรียญแปลว่าผลประกอบการยังมีโอกาสที่ยังได้เงินปันผลเงินเบี้ยประกันเงินเวนคืนหลายๆอย่างยังมีการเงินที่ยังโอเคอยู่นะครับจากไพ่ใบนี้เลย Seven of Pentacles ดังนั้นยังไม่ต้อง เขาเรียกว่ายังไม่ต้องกังวลจนเกินไปแต่ก็ยังต้องตระหนักในการ ทำ money management ก็คือการบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดียังมีโอกาสมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการเงินยังมีโอกาสที่คุณอยากจะได้รับในเรื่องของการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงการหมุนเงินที่ประสบความสำเร็จได้อะไรที่คุณกำลังรอคอยเนี่ยกับในเรื่องของการเงินจะยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการเงินประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นยัง คาดหวังเอาไว้ได้ประสบความสำเร็จดีนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะยังมีโอกาสที่คุณยังจะมีการเงินที่ดีแต่คุณต้องพยายาม save เงินนิดนึงนะมีไพ่ใบนี้คือ Three of Cups บางทีคุณอาจจะเที่ยวกินดื่มสังสรรค์มากจนเกินไปอาจจะต้องพยายาม save การเงินตรงนี้ลงไปบ้างนะครับคือเที่ยวได้เปิดหูเปิดตาได้แต่คุณต้องรู้จักด้วยว่าการเงินของคุณอยู่ในสภาวะการเงินแบบไหนถ้าคุณเริ่มติดลบก็ save ลงบ้างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีเงินยังเหลือยังทำ money management คุณก็ยังมีการเงินที่ยังไปได้ต่อนะครับและมีไพ่ The Empress แปลว่าภาวะ ทุกอย่างยังถือว่ามีโอกาสดีๆที่ยังมีคนคอยช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนจาก The Empress อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณได้นะครับกับในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินสิ่งต่างๆการงานอาจจะดูยากลำบากแต่ค่อยเป็นค่อยไปยังถือว่ามีคนคอยช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวกรกฎนะครับ โชคลาภ ใบแรกคือ9ถ้วย แล้วก็ Judgment ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Strength โชคลาภของคุณก็ยังพอโอเคอยู่นะครับอาจจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันมานะครับแล้วก็สามารถที่จะมีโชคลาภกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหามีสติปัญญาในเรื่องของการปรับเปลี่ยนมีกลยุทธ์ในสิ่งที่ดีพยายามพอใจในสิ่งที่คุณเป็นนะครับพอเพียงนิดหนึ่งกับสิ่งที่เป็นแล้วคุณก็จะยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ยังสามารถปลดล็อกพันธนาการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จและยังมีโอกาสมี เขาเรียกว่าอะไรนะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ยังถือว่าโอเคนะครับแล้วก็สถานการณ์ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็ยังสามารถ หลุดพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะครับยังถือว่ามีโชคมีลาภกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับลงทุนก็ยังถือว่าโอเคพอไปได้แต่ก็พยายามบริหารจัดการในเรื่องของความเสี่ยงหรือบางคนก็ต้องทำ money management กับในเรื่องของการทำ asset allocation นะครับการจัดสรรการลงทุนให้ถูกต้องนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ